ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ
ในฐานะ
ไปกันได้ค่ะ ไปดูไปเยี่ยมชมกันได้นะคะที่หอจดหมายเหตุสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับ
ก็มีการรวบรวมภาพถ่ายหายาก แล้วก็พระราชกรณียกิจที่สำคัญของทั้งสองพระองค์
ถูกต้องครับ
ในขณะที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดขอนแก่นด้วย
ครับ
ค่ะ ไปดูกันที่ความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อพระพันปีหลวงแม่ของแผ่นดินของปวงชนชาวไทยนะคะ
อ๋อ ครับ
เสียงประชาชนทั่วแผ่นดินค่ะ ร่วมใจสะท้อนความรักความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งความรักและความศรัทธาของปวงชนชาวไทย ไปฟังเสียงประชาชนชาวอุดรธานีกันค่ะ
ในฐานะประชาชนสมเด็จพระพันปีหลวง พระองค์ทรงมีความห่วงใยประชาชนมากครับ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่ดี มีความเมตตาและความทุ่มเทให้กับการพัฒนาประเทศครับ ผมรู้สึกโชคดีที่มีพระองค์ท่านเป็นแม่ของแผ่นดินครับ
ในฐานะประชาชนนะคะ รู้สึกว่าโครงการที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่า การจัดการน้ำในพระราชดำริของสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ทรงมีพระราชดำริในการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ที่เสื่อมโทรม โดยการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ การที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทำให้รู้สึกว่าชีวิตของพวกเรา
ก็เป็นเสียงของประสบนิกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นของเราที่ต่างก็
จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีก็น้อม
ใช่เราก็จะมีเสียงของประชาชนประสงค์นิกรในหลาย ๆ จังหวัดทั่วภาคอีสานนะคะมาเรียกได้ว่ามาแชร์ความรู้สึกละกันกับคุณผู้ชมนะคะให้แบบได้ร่วมแชร์กันในแต่ละวันเลยร่วมแสดงความอาลัยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อ่า
ก็มีทุกวันเลย
ครับ
นะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะร่วมแสดงความอาลัยหรือว่าอยากจะพูดความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อพระพันปีหลวงของเราก็พิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้ตอนนี้เลยหน้า Facebook Live
อืม ได้ไหม เนาะหรือส่งเป็นคลิปมาก็ได้
ได้เลย
ทำเป็นคลิปส่งมาที่ inbox ที่ Facebook ของ NBT ภาคอีสานเนาะรวบรวมกันได้
NBT ภาคอีสาน